รู้หรือไม่ว่าคนเกิดวันศุกร์นั้นเปรียบเหมือนดาววีนัสหรือดาวแห่งความรักที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความสวยงามจนใครๆก็ต้องหลงใหลแต่ลึกๆแล้วพวกเขาเป็นคนอย่างไรกันแน่มาค้นหากันในคลิปนี้ คนเกิดวันศุกร์มักมีบุคลิกที่โดดเด่นและเป็นที่สะดุดตาภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่ส่องสว่างและแสดงความสวยงามศิลปะและความสุขสันต์คนวันศุกร์จึงมีเสน่ห์ดึงดูดไม่เหมือนใครเป็นคนที่ใครๆนะคะก็อยากจะเข้าหาและทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกมีความสุขด้วยเสมอพวกเขามักมองหาความรักและมีความรักหลายครั้งแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีความอ่อนไหวเมื่อพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เพราะถึงแม้จะเป็นคนที่เจ้าชู้และดึงดูดใจแต่ก็อ่อนไหวง่ายหากรักใครแล้วก็จะทุ่มเทจนกลายเป็นคนขี้หึงและใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างจึงทำให้คนวันศุกร์นะคะเหมือนเป็นคนที่เลือกเยอะในความรักต้องการความมั่นคงและความรักที่ยั่งยืนในด้านความคิดคนเกิดวันศุกร์มักมีความคิดสร้างสรรค์และชอบความสวยงามรอบตัวเป็นคนที่รักศิลปะดนตรีและความบันเทิงอีกทั้งยังรักธรรมชาติและการเดินทางชอบเปิดโลกกว้างและสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆโดยไม่ยึดติดกับวิธีการที่คนอื่นทำหรือคิดเสมอไปคนวันศุกร์ยังมีไหวพริบเฉียบคมและสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีความรู้รอบตัวและมักเป็นคนที่น่าคบหาสำหรับคนรอบข้างพวกเขามีรสนิยมที่สูงและชอบสิ่งที่สวยงามแม้แต่การแต่งตัวหรือการใช้ชีวิตก็มักจะโดดเด่นมีระเบียบและรักความสะอาดเสมอด้านการเงินคนเกิดวันศุกร์มักมีความขัดสนในเรื่องเงินแต่ด้วยนิสัยที่ชอบสิ่งสวยงามและความสุขอาจทำให้พวกเขาใช้เงินไปกับความบันเทิงหรือความฟุ่มเฟือยอยู่บ่อยๆอย่างไรก็ตามพวกเขามีความสามารถในการหาเงินและไม่ท้อแท้ในด้านการงานคนวันศุกร์จึงเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์และสื่อสารกับผู้อื่นเช่นงานด้านศิลปะงานบันเทิงธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามหรืออาชีพที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าหรือการจัดการบัญชีก็เป็นงานที่พวกเขาสามารถทำได้ดีในด้านหน้าที่การงานคนเกิดวันศุกร์มีความสามารถหลากหลายและเข้ากับอาชีพที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างดีอาชีพที่เหมาะสมกับพวกเขามักเป็นงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานศิลปะความบันเทิงและความสวยงามเช่นนักดนตรีนักแสดงนักออกแบบหรืองานที่ต้องติดต่อกับผู้คนเช่นนักการตลาดพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงงานที่ต้องการจัดการเงินเช่นธนาคารนักบัญชีเพราะพวกเขามีรสนิยมที่ดีและเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคสีที่เหมาะสมกับคนวันศุกร์นะคะได้แก่สีฟ้าสีน้ำเงินสีขาวสีครามและสีเขียวน้ำทะเล สีเหล่านี้นะคะจะช่วยเสริมพลังแห่งความสงบ ความนุ่มนวล และความมีเสน่ห์ในตัวคนเกิดวันศุกร์ เพิ่มเสน่ห์ในการดึงดูดให้คนรอบข้างเข้ามารักใคร่และชื่นชม ส่วนในด้านสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์มักมีสุขภาพที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เรื่องของระบบลำไส้ กระเพาะปัสสาวะ และอวัยวะเพศเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ บางครั้งนะคะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกและบั้นเอว ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพในบริเวณเหล่านี้ด้วย และดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ คนเกิดวันศุกร์มีเสน่ห์ในตัวเองไม่เหมือนใคร ด้วยความรักในศิลปะและความงาม รวมถึงการเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทุกคนรอบข้าง หวังว่าคำทำนายนี้นะคะ จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ